สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ ขนส่งสายใต้นะคะ วันนี้เราจะมาทำพาสปอร์ตค่ะ เพราะว่าปลายปีจะเดินทางไปเที่ยวมาเก๊านะคะ ก็เลยจะมาทำพาสปอร์ตไหนๆก็มาแล้วค่ะ ก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศไปฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ จุดแรกที่เราเดินเข้ามานะคะ นี่เป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะมี เสื้อผ้าจำหน่ายค่ะ มีเสื้อผ้าแล้วก็มีร้านตัดผม มีร้านตัดผม เราจะขึ้นไปทำพาสปอร์ตนะคะ จริงๆแล้วแลนเคยทำพาสปอร์ตเอาไว้แล้ว หมดอายุไป2รอบแล้วค่ะ ก็5ปีครั้งหนึ่ง อันนี้ไม่ได้เดินทางออกต่างประเทศก็หลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาก็4ปีแล้ว แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปไหนเลย ตอนนี้เรา จะมาต่อพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้ยินมาว่า ให้ทำได้ถึง10ปีแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ10ปีนะ จะได้อยู่ได้นานหน่อย ขึ้นมาชั้น2ค่ะ ขนส่งสายใต้นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ขนส่งสายใต้ อันนี้จะเป็นชั้น2ก็จะมีเสื้อผ้าจำหน่ายแบบนี้ค่ะ เสื้อผ้า เมื่อก่อนบอกเลยนะคะว่าคึกคัก คึกคักมากมายเลยเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ผู้คนก็น้อยลง เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้ากัน ก่อนจะขึ้นไป ข้างบนนะ อันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตตัวละ200บาท มีสูทด้วยนะคะ มีเสื้อสูทด้วย เสื้อสูทตัวละ250บาท เห็นไหมคะ เนี่ย ในช่วงเวลาที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนนะ เราจะเดินทาง ไปต่างจังหวัด ช่วงที่รอรถออกก็เดินช็อป มีเสื้อผ้า ให้เลือกซื้อเยอะเลยค่ะ เดินช็อปเพื่อฆ่าเวลาเนาะ ช่วงที่รอเวลาก็มาเดินช้อปปิ้งกัน ซื้อเสื้อผ้าราคาถูกๆกัน สูทมีราคา250แล้วก็200บาท แล้วก็จะมีแจ็คเก็ต สูทมีทั้งของผู้หญิงผู้ชาย สวยๆทำพาสปอร์ตชั้นไหนชั้น3ไหม ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2นะคะ เดี๋ยวดูก่อน หนังสือเดินทางขึ้นไปชั้นบนเห็นไหมคะทำหนังสือเดินทาง เมื่อก่อนต้องไปทำยันนู้นยันกงสุล แต่ปัจจุบันนี้ มีให้ทำหลายที่เลยนะคะตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆก็มีนะคะผู้ชมคะ หนังสือเดินทางค่ะขึ้นไปชั้นบน ไหนๆก็มาแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ผู้ชมได้ชมนะคะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะเราจะเดินทางไปมาเก๊า แล้วก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศที่นู่นมาให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะคะ ลูกสาวจะพาไปมาเก๊าแต่จริงๆแล้วมาเก๊านี่เราไปมาหลายครั้งแล้วนะคะไปมาเป็น10 ครั้งแล้วเพราะว่าเรามีเพื่อนสนิทอยู่ที่นู่นก็เพิ่งจะห่างหายช่วงโควิดมา ไม่ได้ออกต่างประเทศเลย ขึ้นมานี่ชั้น2ก็จะมีร้านจำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆเครื่องสำอางนาฬิกา เคสโทรศัพท์ โอ้โหมีสินค้าเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านเดินชมก่อนนะ เดินชมก่อนที่จะเข้าไปทำ มีทองด้วยเห็นไหมคะ มีทองด้วย โอ้ ทองสวยๆดูสิดูกำไลทองค่ะสวยมาก เนี่ยสวยอ่ะ <laughs> อันนี้ใส่แล้วดำไหมคะ
ไม่ดำค่ะ เอาไว้ใส่ออกงานกับถ้าชุดผ้าไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร <laughs> พี่ถามดูถ่าย YouTube สวยมาก
ค่ะ
สวยมากดูเนี่ยเหมือนของจริงมากเลย
งาน ที่นี่จะเป็นงานเหมือนจริงค่ะทั้งหมดเลย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น้ำหนักอยู่ที่3 บาทค่ะ
3 บาทอุ้ยสวยมากอ่ะ
ถ้าตัวนี้จะน้ำหนักอยู่ที่5 บาท
นี่คือ5 บาทนะคะ
อืมงาน
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาอยู่ที่5 บาทน้ำหนักเป๊ะนะคะ1,950
1,950ไม่ลอกไม่ดำ
เปลี่ยนได้ ขายคืนได้
ขายคืนได้ด้วยอุ้ยน่าสนใจ
อันนี้เป็นทองเหลืองเคลือบทองคำแท้ค่ะไม่ชุบสีนะคะงานของเราเป็นงานแบบ
น่าสนใจ คือไม่ลอกไม่ดำการันตีเลยนะคะ
ช่างทอง การันตีไม่ดำใช่ค่ะ
คุณเบื่อลายนี้คุณก็กลับมาเปลี่ยนได้ ซื้อจากร้านนี้ก็มาเปลี่ยนร้านนี้ได้
ก็เปลี่ยน เราสามารถที่เปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ได้ไม่จำเป็นต้องเส้นเดิม
อืม
ไม่ชอบสร้อยข้อมือเปลี่ยนเป็นสร้อยคอก็ได้ค่ะแบบนี้
ค่ะ อืม อุ้ยสวยๆนั้นเลยอะ เนี่ยถามจริง
อันนี้ราคาเดียวกัน
ว่าตอนนี้ทองแพงนะคะผู้ชมค่ะ
อันนี้ 199
ทองแพงนะใส่อย่างนี้ก็พอแล้วออกงานนานๆครั้งเนาะ
ค่ะไว้ใส่ออกงานซื้อทองคำแท่งเก็บค่ะให้ซื้อทองรูปพรรณพวกนี้เอาไว้ใส่ออกงาน
ไว้ใส่ออกงาน
ให้เกียรติกับคนที่เขา
เจ้าของงาน่
ใช
เราต้องแต่งตัวค่ะ
เราเพียงให้เกียรติเขาแค่นั้นเองค่ะ
เวลาไปงานก็อย่างว่าต้องแต่งตัวให้เกียรติกับสถานที่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แค่นั้น
ให้เกียรติกับผู้จัดงานนะคะ
ใช่อันนั้น
เนี่ยมาเลือกซื้อกันได้ค่ะนี่ชื่อร้านอะไรนะคะ
ร้านมณีวันจิวเวลรี่ค่ะ
มณีวันจิวเวลรี่นะคะมีเพจไหมคะ
เพจเด้งไปแล้วแต่คือว่าจะเป็นเพจอื่นแต่เพราะว่าตอนนั้นไลฟ์สดอยู่แล้วทีนี้เพจก็เลยเด้งไปเพราะว่าคนชมเยอะตอนนั้นก็เลยแบบ
อืม อืม
ไม่เอาแล้วก็เลยปล่อย
นี่ก็เหมือนของจริงมากเลยนะคะ
เป๊ะค่ะ
เป๊ะเลยนะ
แล้วใช่ค่ะ
โอ้โหผู้ชมค่ะ
พวกนี้จะเป็นงานพรีเมียมอย่างงานที่งานปังงานพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นงานของที่ฮ่องกงแชกงหมิว
อืม
อันนี้จะเป็นงานของแชกงที่แบบว่าทำพิธีจากฮ่องกงโดยตรง
ค่ะ
ไม่ได้ไปแค่ไหว้แต่ทำพิธีใหญ่เลย
อืมคือไม่จำเป็นต้องเดินทางไปฮ่องกงเราก็มา
มาที่นี่ได้ถ้างาน
ที่นี่ได้นะคะ
ที่สายใต้ใหม่
มณีจิวเวลรี่นะคะผู้ชมคะ
มณีวันร้านมณีวันจิวเวลรี่
มณีวันร้านมณีวันจิวเวลรี่นะสามารถแวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะขึ้นบันไดชั้น2มาก็จะมาเจอร้านนี้เลย
ก็เจอจะตรงที่จะขึ้นไปทำพาสปอร์ตอะค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำพาสปอร์ตก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ผู้ชมได้ชมก่อนค่ะ ไหนๆก็มาแล้วเนาะโอเคเจ้าของร้านก็สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทองก็สวยขอบคุณนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะไปกันต่อเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมขึ้นไปทำพาสปอร์ตกันนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บภาพตรงนี้ก่อนมาเก็บภาพกันก่อนร้านนี้ก็จะจำหน่ายกระเป๋าเห็นไหม อุ๊ยแต่ชอบทองค่ะชอบทองอย่างที่เจ้าของร้านแนะนำมานะคะผู้ชมขาก็คือทองจริงซื้อทองแท่งเก็บแล้วก็ใส่แบบนี้ แต่งตัวไปงานให้เกียรติสถานที่ตรงนี้มีกระเป๋าเดินทางจำหน่ายอันนี้เป็นสินค้าใหม่ไหมสินค้าใหม่เนาะ เนี่ยมีให้เลือก เยอะเลย ราคา 1,990 บาทเนี่ย จะเดินทาง มาที่นี่ เอากระเป๋า <chuckles> เอาเสื้อผ้าเอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่ามาซื้อเสื้อผ้าที่นี่แล้วก็ซื้อกระเป๋าที่นี่แล้วก็จัดกระเป๋าเดินทางได้เลยค่ะ มีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะกระเป๋าเดินทาง ใครยังไม่เคยมาสายใต้จริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ไหนนะคะเราสามารถแวะมาช้อปปิ้งได้ มีสินค้าให้เราช้อปปิ้งมีเนี่ยมีขนมด้วยเห็นไหมคะ มีขนมด้วยแล้วก็มีเสื้อผ้าร้านนี้กระเป๋ามีหลายราคา 1,700 ก็มี 1,990 2,000 2,100 ก็มีโอ้ลดดูค่ะผู้ชมคะ ลด 70% โอ้โห น่าสนใจน่าสนใจ อุ้ยอย่างนี้ต้องหิ้วกลับแล้วเพราะว่าสิ้นปีจะเดินทางก็ซื้อเตรียมไว้ได้เนาะซื้อเตรียมไว้ได้ใบนี้ 2,200ใบนี้เท่าไหร่เนี่ย ใบนี้เท่าไหร่ ใบนี้ 2,500ใบนี้ 1,700เนี่ย ใบนี้ 1,700 1,700มีหลายราคาค่ะผู้ชมค่ะ อันนี้ป้ายที่แปะนี่คือลดแล้วใช่ไหมคะ
ราคาลดมาแล้วใช่ค่ะ
ลดมาแล้วนะคะ
10% ราคาตาม
จากราคาเต็มดูค่ะผู้ชมค่ะคุณลองคิดเป็นอันนี้ขนาดลดไปแล้วนะลด
อาจจะเหลือราคาตามนี้เลย
70% แสดงว่าใบหนึ่งต้องมี 5,000 กว่า
ก็จะมีประมาณ
นี่นะคะ
4,000 กว่าก็ลดลง
4,000 กว่า 5,000 กว่าแล้วก็ลดเหลือเท่านี้ค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่สายใต้ใหม่เนาะ
ได้ใหม่
สายใต้ใหม่นะคะ สายใต้ใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นตัวละ100 บาทของใหม่แล้วก็จะมีกางเกงช้างตอนนี้ได้รับความนิยมมากเลยนะคะกางเกงช้างเนี่ย ได้รับความนิยมมากเลยอะ แล้วตอนนี้นะ ผ้าที่ตามร้านเอามาตัดใหม่เนี่ยคือ จะคัดสรรผ้าดีๆนะสมัยก่อนก็จะเป็นผ้าบางๆใช่ไหมคะเหมือนกางเกงใส่นอนอะไรเงี้ยแต่ณปัจจุบันเนี้ยต่างชาติให้ความนิยมก็เลยต้องอัปเกรดเขาขึ้นมาค่ะใช้ผ้าเนื้อดีและดูราคาถูกมาก ตรงนี้ก็จะมีกางเกงวอร์มก็ราคา100 บาทเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้ามีรองเท้าด้วยเดี๋ยวมาดูรองเท้ากัน ด้านนี้ก็จำหน่ายรองเท้าค่ะ เราจะเดินทางออกต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ช่วงที่เวลาที่เรารอรถออกก็มาช้อปปิ้ง มาเดินช็อปกันก่อนมาเดินช็อปรอเวลา รองเท้าแตะคู่นี้สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะสูงด้วย สูงด้วย มีสินค้าให้เลือกช็อปเยอะเลย ดูรองเท้าสิ นี่คือสายใต้ใหม่นะคะ นี่รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่2นะที่แลนแลน มาทำพาสปอร์ตที่นี่ครั้งล่าสุดก็มาทำที่นี่แต่ว่าเราไม่ได้พาผู้ชมเดินนะ หลายปีแล้วค่ะน่าจะ 7 ปีได้แล้วมั้ง ที่มาทำพาสปอร์ตครั้งล่าสุดนะคะ ตอนนั้นไปพม่าแล้วก็ไปเวียดนาม ก็เลยมาทำพาสปอร์ตมาต่อพาสปอร์ต แล้วก็พอหลังจากกลับมาจากเวียดนาม ก็ไม่ได้ไปไหนเลย และสิ้นปีนี้จะไปมาเก๊าก็เลยต้องมาค่ะ เนี่ยร้านเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมค่ะ ไปทำพาสปอร์ตกันนะ ไปดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เราจะทำ10 ปีนะคะผู้ชมคะ เราจะทำ10 ปี ดูใบนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ใบนี้ราคา 1,100 เบามาก เนี่ย หากระเป๋าเดินทางเราต้องหาเบาๆนะคะผู้ชมค่ะ ใบนี้ 1,100 สีน้ำเงิน ใบนี้ 1,500 สีน้ำตาล มีกระเป๋าเดินทางเยอะเลย ใบนี้สวยเนี่ย ใบนี้สวย ตรงไหนอะ เมื่อกี้พี่เห็นราคาเนี่ย ราคา มีหลายราคาให้เลือกค่ะ มีทั้งใบเล็กๆของน้องๆ แล้วก็ใบใหญ่ๆ มีหลายแบบหลายราคา อันนี้น่าจะประมาณหลายกิโลอยู่นะ บางทีเราซื้อกระเป๋าเดินทางเราก็ต้องเช็คน้ำหนักด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากระเป๋าหนักๆเนี่ยเราก็จะจุของได้น้อย เพราะว่าเวลาขึ้นเครื่องอ่ะเขาจะมีบังคับเนาะ ไม่ให้เกิน 15 กิโลอะไรเงี้ย ถ้าเกินเราก็ต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ บางสายการบินก็อาจจะหยวนให้ 20 กิโลนะ รู้สึกว่าจะเป็นสายการบินในประเทศไทยเราไม่ให้ 20 กิโล นอกจากนั้นก็ 15 กิโลนะ อันนี้ไม่ได้ขึ้นเครื่องนานเลยนะคะ ถ้าให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ย ไปทำพาสปอร์ตอยู่ตรงไหนเนาะ ไปตรงไหนคะ เนี่ย เยอะเลยร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้า คนก็เยอะอยู่ ยกทรง ราคาถูกๆนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อกันหนาว มีเสื้อกันหนาว ร้านนี้จำหน่ายผ้าไทยสวยๆทั้งนั้นเลยผู้ชมค่ะ โอ้ ชุดนี้ยิ่งสวย ชุดนี้สวยมาก สวยมาก ราคา 2,990 เป็นผ้าไทย ผ้าฝ้าย ผ้าไหมมีค่ะ มีทุกรูปแบบเลยสวยๆทั้งนั้น ที่นี่มีให้เลือกเยอะเลย ไปเลื่อนขึ้นไปชั้น3นะคะ ทำพาสปอร์ต ทำหนังสือเดินทางอยู่ชั้น3ค่ะ หนังสือเดินทาง ศูนย์พระเครื่อง ศูนย์อาหาร รวมอยู่บนนี้ค่ะ วันนี้มีพระเครื่อง วันนี้มีตลาดพระเครื่องค่ะ วันนี้เรามาวันพุธนะคะ วันนี้เรามาวันพุธค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำ10 ปีก็ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ชั้น 3 นะคะ ชั้น 3 คุณสามารถ เดินขึ้นมาชั้น 3 ได้เลยค่ะ แล้วก็เร็วมากเลย เราใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ 10 นาทีก็เสร็จ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เยอะมากเลยค่ะ เร็ว รวดเร็วทันใจเลยค่ะ ถ้าท่านใดจะทำพาสปอร์ตก็เชิญชวนได้นะคะ สายใต้นะคะ สายใต้ใหม่นะ สายใต้ใหม่อยู่เขตตลิ่งชันเนาะ สายใต้ใหม่อยู่เขตตลิ่งชันค่ะ มากันได้นะคะ ถ้าท่านใดอยากจะมาทำหนังสือเดินทางที่นี่ค่ะ รวดเร็วทันใจมากเลย แล้วเดี๋ยวเราจะหาทานข้าวกันแล้วก็เดินทางกลับ ด้านบนนี้ก็จะมีศูนย์พระเครื่องเนี่ยวันนี้มีตลาดพระเครื่องนะคะ แล้วก็จะมี ศูนย์อาหาร มีศูนย์อาหาร โอ้โห พระเครื่องเยอะมากผู้ชมคะ พระเครื่องเยอะมากเลยอ่ะ คนเยอะ ดูค่ะดู อุ้ยวันนี้เรามาวันพุธค่ะ เรามาวันพุธ เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ รอชมนะคะ เดือนพฤศจิกายนครับ เราจะเดินทางไปที่ประเทศมาเก๊าไปทำคลิป มาฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ แลนแลนทำหนังสือเดินทาง 10 ปีนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท แล้วก็มีค่าส่งไปรษณีย์อีก 40 บาทค่ะ เพราะว่าเราไม่มารับหนังสือเองนะคะ ให้ส่ง หนังสือเดินทางเราไปที่บ้านค่ะ ส่งไปรษณีย์ไปที่บ้าน ก็มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 40 บาทนะคะ ลงมาชั้น 2 ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กางเกงช้างนี่เยอะมากเลย อย่างที่บอกมีผ้าเดี๋ยวนี้กางเกงช้างอะผ้าดีๆทั้งนั้นเลยนะคะผู้ชม มีทั้งขาสั้น มีทั้งขายาว กางเกงช้าง ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะกับ EP ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ